สวัสดีครับ วัชรพงษ์เจริญถนอม บริษัท Innovative Instrument จำกัด วันนี้ทางบริษัทจะมาแนะนำอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยที่มีความสำคัญและนิยมใช้กันเป็นอย่างมาก นั่นคือเครื่องวัดแก๊สแบบพกพา เครื่องวัดแก๊สแบบพกพาใช้ในการประเมินสภาพอากาศ หรือสถานที่และบริเวณที่จะเข้าไปทำงาน เพื่อดูว่าสถานที่นั้นมีความปลอดภัยเพียงพอหรือไม่ ตัวอย่างเช่น มีก๊าซพิษ ก๊าซไวไฟ หรือก๊าซออกซิเจน เพียงพอหรือเปล่า ในปัจจุบันเครื่องวัดแก๊สแบบพกพา มีการผลิตในหลายรูปแบบ ทั้งเครื่องวัดแก๊สพกพาแบบวัดก๊าซ1ชนิด และหลายชนิดพร้อมกัน เรามาทำความรู้จักกับคุณสมบัติและองค์ประกอบของเครื่องวัดแก๊สกัน คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของเครื่องวัดแก๊สคือชุดหัววัดหรือเซ็นเซอร์ ซึ่งเซ็นเซอร์ของเครื่องวัดแก๊สแบบพกพาในปัจจุบัน สามารถเลือกได้หลายรูปแบบ เช่น Electrochemical Sensor เป็นเซ็นเซอร์ที่นิยมใช้ทั่วไป สามารถตรวจวัดแก๊สชนิดต่างๆ เช่น ก๊าซออกซิเจน ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ ก๊าซโอโซน หรือแก๊สเอทิลีนออกไซด์เป็นต้น 2. Catalytic Combustion Sensor เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการตรวจวัดกลุ่มสารไวไฟ โดยใช้ในการประเมินการจุดติดไวไฟต่ำสุด หรือ LEL Lower Exposure Limit โดยมีการอ้างอิงจากแก๊สมีเทน 3. Non-Dispersive Infrared ใช้ในการประเมินก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือกลุ่มสารจุดติดไวไฟ 4. Photoionization Detector ใช้ในการประเมินกลุ่มสารอินทรีย์ระเหย หรือ Total VOC การเลือกเครื่องวัดแก๊สแบบพกพาจำเป็นที่จะต้องมีการเลือกชนิดและจำนวนให้เหมาะสมกับประเภทงาน ตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการตรวจวัดสถานที่ออกอากาศจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือที่ตรวจวัดแก๊สออกซิเจน หรือแก๊สจุดติดไวไฟเป็นอย่างน้อย ในกรณีที่ตรวจวัดการสันดาปจากเครื่องยนต์ เครื่องจักร จะต้องใช้เครื่องมือตรวจวัดก๊าซประเภทคาร์บอนมอนอกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์ หรือซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ในกรณีที่ต้องการตรวจวัดแก๊สจากระบบบำบัดน้ำเสียจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือตรวจวัดแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ นอกจากนั้นเครื่องวัดแก๊สที่ดีควรมีคุณสมบัติดังนี้ มีขนาดเล็ก พกพาสะดวก หน้าจอแสดงผล อ่านผลได้ง่าย มีฟังก์ชันซูม มีการเปลี่ยนสีหน้าจอตามระดับความปลอดภัย ตัวอย่างเช่น หน้าจอสีเขียว เมื่อค่าของแก๊สอยู่ในสภาวะปกติ หน้าจอสีส้ม เมื่อค่าของแก๊สใกล้เคียงกับค่าความปลอดภัย หน้าจอสีแดง เมื่อค่าของแก๊สเกินระดับมาตรฐานความปลอดภัย ตัวเครื่องมีการเตือนภัยในรูปแบบต่างๆ เช่น เสียง แสง และความสั่นสะเทือน สามารถเก็บข้อมูลการตรวจวัดในตัวเครื่องได้ มีปั๊มดูดอากาศแบบติดตั้งภายใน หรือเป็นอุปกรณ์เสริม ในกรณีต้องการตรวจสภาพก่อนที่จะเข้าไปทำงาน ตัวอย่างเช่น การเข้าในสถานที่อับอากาศ ตัวเครื่องได้รับมาตรฐานการป้องกันฝุ่นและละอองน้ำ Ingress Protection หรือ IP อย่างน้อย IP54 เป็นต้นไป ในกรณีที่ต้องการนำเครื่องเข้าไปในสถานที่อันตราย หรือ Hazardous Area ตัวเครื่องจะต้องได้รับมาตรฐานอย่างน้อย A T E X นอกจากตัวเครื่องที่ดี การบริการหลังการขายที่ดีก็มีความสำคัญเช่นกัน เนื่องจากเครื่องวัดแก๊สแบบพกพาจำเป็นที่จะต้องมีการดูแลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะให้การอ่านค่ามีความถูกต้องและแม่นยำ เช่น การทำ bump test อย่างสม่ำเสมอ หรือการส่งปรับเทียบมาตรฐานประจำปี หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่าน ขอบคุณครับ